ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าสร้างปัญญาสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้อารมณ์เป็นอาวุธ ในการโน้มน้าวใจที่ผู้นำมักไม่เปิดเผยการโน้มน้าวใจผ่านการใช้อารมณ์เป็นศิลปะที่ลึกซึ้งและซับซ้อน ผู้นำผู้ทรงอิทธิพลในทุกยุคทุกสมัยรู้ดีว่าอารมณ์ของมนุษย์ เป็นตัวขับเคลื่อนที่ทรงพลังที่สุด ในการสร้างความเชื่อมั่นกระตุ้นแรงจูงใจ และเปลี่ยนแปลงความคิดของคนอื่นไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าทีม ผู้จัดการองค์กรหรือนักพูดในที่สาธารณะการเข้าใจ และใช้อารมณ์อย่างชาญฉลาดสามารถช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ในแบบที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน เทคนิคแรกคือ การสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ หรือ emotional connection ผู้นำที่มีอิทธิพลเข้าใจว่าก่อนที่พวกเขาจะสามารถโน้มน้าวใจใครได้พวกเขาต้องสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับผู้ฟังก่อนพวกเขาใช้เรื่องราวส่วนตัวหรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้ฟังเพื่อสร้างความรู้สึกว่า เราเหมือนกัน ตัวอย่างเช่นหากคุณกำลังพูดคุยกับทีมงานที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากก่อคุณอาจเล่าเรื่องราวที่คุณเคยเผชิญกับสถานการณ์คล้ายกันและวิธีที่คุณสามารถก้าวผ่านมันมาได้ความเชื่อมโยงในลักษณะนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกใกล้ชิดกับคุณมากขึ้นแต่ยังสร้างความเชื่อมั่นว่า เขาเข้าใจเรา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการโน้มน้าวใจอีกหนึ่งกลยุทธ์คือ การใช้ความกลัวอย่างสร้างสรรค์ ความกลัวเป็นอารมณ์ที่ทรงพลังและสามารถกระตุ้นให้คนเราดำเนินการได้อย่างรวดเร็วผู้นำที่มีประสิทธิภาพมัก ใช้ความก่อลวนในลักษณะที่สร้างแรงจูงใจแทนที่จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกหมดกำลังใจตัวอย่างเช่น ในสถานการณ์ที่องค์กรต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงคุณอาจพูดว่า หากเราไม่ปรับตัวในตอนนี้อีกหกเดือนเราอาจไม่สามารถรักษาตำแหน่งของเราในตลาดได้คำพูดในลักษณะนี้ไม่ได้เป็นการสร้างความกลัวแบบไร้เหตุผล แต่เป็นการกระตุ้นให้ทีมงานตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินการอย่างเร่งด่วน และมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายที่ชัดเจน เทคนิคต่อมาคือ การกระตุ้นความหวัง ความหวังเป็นอารมณ์ที่สร้างพลังใจ และทำให้คนเรารู้สึกว่าสิ่งที่ยากลำบาก สามารถบรรลุผลได้หากผู้นำสามารถปลุกความหวังในใจผู้ฟังได้พวกเขาจะสามารถสร้างแรงจูงใจ และความมุ่งมั่นที่ยั่งยืนตัวอย่างเช่น หากทีมงานของคุณต้องเผชิญกับโครงการที่ท้าทายคุณอาจพูดว่าผมรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผมมั่นใจว่า เรามีศักยภาพที่จะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ กว่านี้ได้ถ้าเราร่วมมือกันและไม่ยอมแพ้ การพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น และเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่น จะช่วยกระตุ้นความหวังและทำให้ผู้ฟังรู้ สึกว่าพวกเขาสามารถเอาชนะความท้าทายได้ การกระตุ้นความรู้สึกผิด เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผู้นำมักใช้เพื่อกระตุ้นให้คนอื่นลงมือทำบางสิ่ง ผู้นำที่เชี่ยวชาญในศิลปะการใช้อารมณ์มักพูดในลักษณะที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าพวกเขามีหน้าที่หรือความรับผิดชอบ ในสถานการณ์นั้นตัวอย่างเช่น ในการระดมทุนเพื่อการกุศลคุณอาจพูดว่า หากเรามองไปที่คนที่โชคดีน้อยกว่าเราพวกเขายังคงรอคอยความช่วยเหลืออยู่แล้ว เราจะปล่อยให้พวกเขาต้องรอต่อไปอีกหรือ การกระตุ้นความรู้สึกผิด ในลักษณะนี้ช่วยสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาและ พักกระตุ้นให้ผู้ฟังดำเนินการโดยไม่รู้สึกว่าถูกบังคับอีกหนึ่งเทคนิคที่ทรงพลังคือ การสร้างแรงบันดาลใจผ่านความภาคภูมิใจ ผู้นำที่ดีรู้ว่าคนส่วนใหญ่มักต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และมีความสำคัญต่อทีมงาน หรือองค์กรการพูด ในลักษณะที่ยกย่องความสามารถและความทุ่มเทของพวกเขาช่วยสร้างแรงจูงใจที่แข็งแกร่ง ตัวอย่างเช่น ในการฉลองความสำเร็จของทีมคุณอาจพูดว่า สิ่งที่เราสร้างขึ้นในวันนี้ไม่เพียงแต่เป็นความสำเร็จขององค์กร แต่ยังเป็นข้อพิสูจน์ถึงความสามารถและความทุ่มเทของทุกคนในทีม การสร้างความภาคภูมิใจในลักษณะ พันนี้ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและกระตุ้นให้พวกเขาอยากทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต การใช้ความอบอุ่นและความเมตตาเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยสร้างแรงจูงใจ และความเชื่อมั่นในผู้ฟังผู้นำที่แสดงความเมตตาผ่านการพูดและการกระทำมัก จะได้รับความไว้วางใจอย่างลึกซึ้งจากผู้ที่อยู่รอบข้างตัวอย่างเช่น หากคุณมีทีมงานที่กำลังเผชิญกับความเครียดคุณอาจพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ผมเข้าใจว่าทุกคนกำลังทำอย่างเต็มที่ และผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าความพยายามของคุณมีคุณค่ามากสำหรับองค์กรของเรา คำพูดที่แสดงถึงความอบอุ่นและการ ยอมรับช่วยลดความกดดันและสร้างความรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพังสุดท้าย การใช้ความท้าทายเพื่อกระตุ้นอารมณ์ คนเรามักตอบสนองต่อความท้าทายที่สร้างแรงจูงใจให้พวกเขาก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการกระตุ้นให้ทีมงานพัฒนาแนวทางใหม่ในการแก้ปัญหาคุณอาจพูดว่า ผมเชื่อว่าเรามีศักยภาพมากกว่าที่เราเคยแสดงออกมาและผมอยากเห็นสิ่งที่พวกคุณสามารถทำได้เมื่อพวกเราผลักดันตัวเองไปสู่ขีดสุด การกระตุ้นในลักษณะนี้ช่วยสร้างความท้าทายที่กระตุ้นให้พวกเขามีแรงบันดาลใจ และมุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดการใช้อารมณ์เป็นอาวุธในการโน้มน้าวใจไม่ได้หมายความว่าคุณต้องควบคุม หรือกดดันผู้อื่น แต่คือการเข้าใจว่าอารมณ์มีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจ และการกระทำของมนุษย์การสื่อสารที่ผสมผสานความเข้าใจในอารมณ์กับความจริงใจ และความเคารพช่วยสร้างแรงบันดาลใจและความไว้วางใจในระยะยาวว่าการใช้อารมณ์อย่างแยบยลในการโน้มน้าวใจอย่าง สามารถขยายความลึกซึ้งไปถึงการสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ ใช้เพื่อทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองมีบทบาทสำคัญในสถานการณ์ตัวอย่างเช่น ในการริเริ่มโครงการใหม่ คุณอาจพูดว่า ห้า โครงการนี้ไม่สามารถสำเร็จได้หากขาดความร่วมมือของทุกคน คนคือส่วนสำคัญที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ การพูดในลักษณะนี้ช่วยสร้างความรู้สึกว่าผู้ฟังมีคุณค่าและเป็นส่วนหนึ่งของทีม ซึ่งสามารถเพิ่มแรงจูงใจและความภักดีต่อเป้าหมายร่วมกันได้อีกหนึ่งเทคนิคที่ทรงพลังคือการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน อารมณ์ที่ผู้นำแสดงออกถึงความถ่อมตน และการยอมรับในข้อผิดพลาดของตัวเองสามารถสร้างความไว้วางใจได้มากมายคนเรามักจะชื่นชมในความจริงใจมากกว่าการพยายามแสดงภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบตัวอย่างเช่น หากคุณเคยตัดสินใจผิดพลาดในโครงการก่อนหน้านี้ คุณอาจพูดว่า ผมขอยอมรับว่าในอดีตเราอาจมีบางจุดที่ผิดพลาดแต่ครั้งนี้ผมมั่นใจว่า เราจะเรียนรู้จากสิ่งนั้น และทำให้ดียิ่งขึ้น การแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนเช นอนี้ไม่ได้ลดทอนความน่าเชื่อถือแต่กลับเพิ่มความน่านับถือในสายตาผู้อื่น การใช้ความขัดแย้งเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่สามารถจะกระตุ้นอารมณ์ และเปลี่ยนแปลงมุมมองของผู้คนได้ผู้นำที่เชี่ยวชาญมัก ใช้ความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ เพื่อทำให้ผู้ฟังคิดอย่างลึกซึ้ง และเปลี่ยนแปลงวิธีการมองโลกตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการกระตุ้นให้ทีมงานคิดนอกกรอบคุณอาจยกตัวอย่างปัญหาที่ดูเหมือน จะไม่มีทางออกและถามว่า เราจะเปลี่ยนวิกฤตนี้ให้กลายเป็นโอกาสได้อย่างไร การตั้งคำถามในลักษณะนี้ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และผลักดันให้ผู้ฟังมองหาวิธีการใหม่ๆ เทคนิคที่น่าสนใจอีกอย่างคือการใช้ความไม่แน่นอนเพื่อกระตุ้นความอยากรู้ คนเรามักจะสนใจสิ่งที่พวกเขาไม่รู้มากกว่าสิ่งที่พวกเขารู้อยู่แล้ว ผู้นำที่มีความชาญฉลาดมัก ใช้ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ เพื่อดึงดูดความสนใจตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ คุณอาจพูดว่าสิ่งที่เรากำลังจะเปิดเผยในวันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน และมันจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราไปตลอดกาล การพูดในลักษณะนี้ช่วยสร้างความตื่นเต้นและกระตุ้นให้ผู้ฟังอยากรู้เพิ่มเติม อีกหนึ่งอารมณ์ที่ผู้นำสามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพคือ ความสงสัยในตัวเอง ซึ่งอาจฟังดูขัดแย้งแต่การแสดงให้เห็นว่าคุณเองก็เคยมีความสงสัยในความสามารถของตัวเอง แต่สามารถก้าวข้ามมันมาได้จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังตัวอย่างเช่น คุณอาจเล่าเรื่องว่า ครั้งหนึ่ง ผมเคยสงสัยว่าตัวเองจะสามารถนำทีมในโครงการใหญ่ได้หรือไม่แต่ด้วยความช่วยเหลือและความทุ่มเทของทุกคนผมได้เรียนรู้ว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน การแสดงออกในลักษณะนี้ช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคุณเป็นคนจริงและเข้าถึงได้ การกระตุ้นความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยสร้างแรงจูงใจ ในระยะยาวผู้นำที่เข้าใจจิตวิทยาของคนมักจะเน้นไปที่การยกย่องความสำเร็จ หรือความก้าวหน้าของทีมงานตัวอย่างเช่น หลังจากจบโครงการที่สำคัญคุณอาจพูดว่า สิ่งที่เราสร้างขึ้นในวันนี้ไม่ใช่แค่ผลสำเร็จขององค์กรแต่เป็นบทพิสูจน์ถึงความสามารถและความพยายามของทุกคนผมภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำร่วมกัน การกระตุ้นความภาคภูมิใจในลักษณะนี้ช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเขามีคุณค่าและมีบทบาทสำคัญสุดท้ายนี้ การปลูกฝังความรู้สึกมีความหมาย หรือ Purpose Connection เป็นหัวใจสำคัญของการใช้อารมณ์ เป็นอาวุธ ผู้นำที่สามารถเชื่อมโยงเป้าหมายขององค์กร หรือทีมกับเป้าหมายส่วนตัวของแต่ละคน ได้จะสามารถกระตุ้นแรงจูงใจที่ยั่งยืนตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังทำงานในโครงการเพื่อสังคมคุณอาจพูดว่า สิ่งที่เราทำในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่งานแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนในชุมชน เรากำลังสร้างอนาคตที่ดีกว่าด้วยมือของเราเอง การสร้างความรู้สึกมีความหมายเช่นนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้ทำสิ่งใดเพียงลำพังแต่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการใช้อารมณ์เป เห็นอาวุธในการโน้มน้าวใจไม่เด่นทิ้งเรื่องของการพูดให้สวยงาม หรือการกระตุ้นความรู้สึกแบบชั่วคราว แต่คือการเข้าใจจิตวิทยาของมนุษย์ ในระดับลึกซึ้ง และการใช้มันเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่มีความหมาย และยั่งยืน และนี่คือมุมมองและกลยุทธ์ในการใช้อารมณ์ เป็นอาวุธที่ทรงพลังในการโน้มน้าวใจผู้อื่น การนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์และความไว้วางใจกับคนรอบข้าง หากคุณชื่นชอบเนื้อหาในวันนี้อย่าลืมกด subscribe และติดตามช่อง เรื่องเล่าสร้างปัญญา พร้อมทั้งกดถูกใจ และแชร์ให้กับเพื่อนหรือคนในทีมที่อาจได้ประโยชน์จากมุมมองนี้ในตอนท้ายนี้เราขอเชิญทุกคนร่วมแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์คุณมีประสบการณ์อย่างไรกับการใช้อารมณ์ในการสื่อสาร หรือมีมุมมองเพิ่มเติมที่อยากแบ่งปัน มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับ ผมขอให้คุณเข้าใจ และใช้อารมณ์อย่างชาญฉลาดเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ได้ยิ่งขึ้นพบกันใหม่ ในตอนถัดไป ขอบคุณครับ